หกสิบสี่ราวเลยเหรอ โห เอาราวสามสองพอมั้ง โอ้โหกูเขียวเป็นอมูกูเขียวเป็นพญานาคด้วยเหรอ ฮะมึงไม่แล้วถ้ากูสมมติว่าเขียวเป็นพญานาคนี่แม่งกูทำยังไงวะเนี่ยกู stream ยังไงอะ เขียวเป็นอามูมูน่าจะน่าจะพอได้อยู่ครับ เหมาเหมาผมไม่รู้จักเขียวแบบ Angry Bird อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ เขียวแบบเทรชเหมือนมึงเอาสีมาเฉยๆอะ กูเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลยนะกูต้องเอาไฟมาจุดเอารอนสันมาจุดหัวตัวเองเหรอถึงเป็นเทรชอะ เซรีน่าจะง่ายกว่าครับ เขียวแบบเทรนเขียวแบบโกกู เขียวแบบโกกูนี่ผมโกนหัวแล้วก็ทาสีเขียวอันนั้นกูย้อมเขียวมันไม่น่าช่วยละมั้ง เขียวแบบเปเป้เขียวแบบโบบ้า เขียวแบบเปเป้นี่คือกูจุ่มไปทั้งตัวเลยหนักกว่าเดิมอีก มึงเอาที่มันเป็นคนหน่อยสิเว้ย เอาที่มันเกี่ยวกับทรงผมหน่อยสิ กูไม่ได้เขียวทั้งตัวนะเนี่ยนี่มันเขียวแค่หัวเอง โอ้โห ให้พี่เป็นแต่ละตัวมันเป็นยังไงวะเนี่ย
แชทครับเปลี่ยนสีชื่อในทวิตยังไงหรอครับ พอดีอยากเปลี่ยนอารมณ์บ้าง
เขียวแบบแซก เขียวแบบนกแก้วเขียว เขียวแบบนกแก้วเขียวน่าได้ไหมครับ เขียวแบบทัตสึมากิเขียวแบบงูเขียว กูยอมเป็นเฟมยังดีกว่า เขียวแบบ <laughs> เขียวแบบโซดา <laughs> What the fuck วิกอนแล้วกันครับชุดน่าจะหาไม่ยาก เขียวแบบน้องอุ่นใจกับเขียวอีกูน่าเขียวเขียวแบบน้องอุ่นใจอาจจะได้เงินจากสปอนเซอร์ครับ เขียวแบบโลกิเขียวแบบกรีนแอโร่กรีนแอโร่แล้วกันครับใส่ชุดฮูดน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ เขียวแบบมาสคอตฮอตพอตเขียวแบบ กาทาคิริบะอ่านว่าอะไรวะนะเขียวฮอตพอตแล้วกันครับพี่กิฟน่าชอบ เขียวแบบกอนก้อนผมเขียวเหรอ เฮ้ยจริงเหรอผมจำไม่ได้ว่ากอนผมเขียววะ อู้ก้อนผมเขียวจริงๆด้วยทำไมผมจำได้ว่ากอนผมดำวะ เพราะว่าตอนนี้มันผมดำอะ <coughs> มันเขียวเฉดมืดเหรอ มึงหยุดเอาตัวหัวโล้นมาที เขียวแบบดูมกายเขียวแบบ <laughs> what the fuck ดูมกายจริงๆก็ไม่น่าเป็นไม่ได้เขียวแบบชูปาคาบ้าแอลครับ เขียวแบบฮาโล ใช้ชุดย้อมแมวจากมาสเตอร์ดูมเนี่ยแต่พอได้อยู่มั้ง เขียวแบบลิตเลอร์เขียวแบบบางก้าลิตเลอร์ครับอันนี้ชุดหาไม่ยากสูตรเขียว แม่งไม่มีโจ๊กเกอร์ไม่มีแบบตัวที่แบบกูคิดอยู่ในหัวด้วยซ้ำ จัวที่แม่งแค่หัวเขียวเฉยๆมึงนึกออกปะ แบบเออเก็กโคกูยังยอมรับได้นะ มึงเขียวแบบใดให้กูเป็นอะไรวะนะ เฮ้ยน้องอุ่นใจจริงๆดีกว่านะเอาถึงแล้ว ต้องหกสี่ถึงจะมีโอ้โหน้อง ลำบากเกินไปหรือเปล่าวะ แต่ละตัว <laughs> แต่ละตัวที่แม่งมีให้นี่แบบ กูว่ากูเป็นนกแก้ว ไม่ยาก ชุดนกแก้วหาไม่ยากครับ อืมง่าย กูเป็นนกแก้วเขียว ง่ายกว่า